สวัสดีจ้า มากินแกงหน่อไม้นำกันนะคะใส่เห็ดขอนนี่ฮ้อนๆเลยอายทวนๆเห็นบ่เออเห็นอายบ่เนี่ย มาจ้าแซ่บๆนำกันใส่อันผักกะแยงได้มื้อนี่ แซ่บๆฮ้อนๆลวกปากซะเนาะ เอ้ยขออภัยที่ยั่วตอนเย็นนะคะ เฮ้ย อื้อหือ แซ่บแห้ง หอมผักกะแยง หน่อไม้สดๆหวาน เฮ้ย เห็ดขอนขาว ได้มาจากตอบักม่วง อือหือ เห็ดธรรมชาติล้วนๆอืม บักบวบนี่ก็ปลูกเอง หวานๆไม่ได้ฉีดยา อืม สิซื้อแน่กะผักขากับผักกะแยงจ้ะ อืมข้าวเหนียวจะค่ำกัน ผู้สาวค่ำเขาใหญ่ สองคำพอ อืม อืม อืมฟิน อืม ไปบ่แซ่บบีแซ่บแซ่บนี่ แซ่บตายขึ้นไปพี่น้อง อืม กินง่ายๆอยู่ง่ายๆ แซ่บ แบ่งสองคำกันหรอก อืมจำน้ำ อืม จดตอนไหนที่ ห่อนจักหน่อย อืม หอมคักหอมผักกะแยงพี่น้อง นาเกี่ยวเขานี่อ้อมเจปูอ้อมใส่บักหอย ปลูกบักบวบเข้าไป ย่างไกลไปไกลมาโอ้ยเราจะเอาเห็ดอีหยังกิน แกงหน่อไม้คือดีแห้ง อืม ถือลูกโดดเฮ็ดบักคักที่นี่ ผักขาพี่น้อง อ่อนๆ อืม คือสิกินให้เบิ่งเบิดบ่เบิดดอก เผ็ด คำสุดท้าย เผ็ด <laughs> จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่ในเด้อค่ะสำหรับช่อง Bee พาเพลินไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย